สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพี่สมทรงก็โชคดีนะคะ ได้มีบอสนะคะ เจ้าของบริษัท CNN เลยนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพต้อง CNN เท่านั้นนะคะ และเราก็เป็นลูกค้ามา 10 ปีเลยนะคะ วันนี้มาเยี่ยมที่ร้านมีโอกาสได้ชงกาแฟบิ๊กวันพลัสให้บอสได้ชิม บอสบอกว่าบอสไม่ค่อยได้ดื่มกาแฟปกติจะดื่มแต่มีฟองนะคะ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้ดื่มบิ๊กวันพลัสดื่มแล้วรสชาติเป็นอย่างไรบ้างคะบอส
ทำอย่างนี้ เริ่มได้กลิ่น
ค่ะ
ตอนแกะ เทใส่นะ
ค่ะ
มีกลิ่นโชยมาค่อนข้างจะหอม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เทน้ำร้อน
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆชง
ค่ะ
แล้วเอามาดมนะเอามาดมกลิ่นดมควันนะ
ค่ะ ค่ะ
กลิ่นมันเหมือนกับเรียกว่าอะไรอ่ะมันมิ้นท์เหมือนนมที่มันน่าดื่มอ่ะ
น่าดื่ม
ค่ะ
มันไม่ใช่กลิ่นแบบกาแฟจ๋าเลยไม่ใช่
ค่ะ
กลิ่นออกนุ่มนวลหน่อย นะครับ
ค่ะ